สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ พี่สาวแท้ๆโน๊ตวิเศษเคลื่อนไหว หลังน้องชายแต่งงาน ลั่น ถ้าป๊ายังอยู่ พี่สาวแท้ๆโน๊ตวิเศษโพสต์ครั้งแรก หลังน้องชายแต่งงานกับแพทริเซีย ลั่น ถ้าป๊ายังอยู่ ผ่านพ้นไปแล้วและขอแสดงความยินดีสำหรับนางเอกสาวคนสวย อย่างแพทริเซียกู๊ดและโน๊ตวิเศษ ที่ได้เข้าพิธีวิวาห์กันอย่างอบอุ่น วันสวมแหวนแต่งงานครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตา และต้องบอกเลยว่าเจ้าสาวเจ้าบ่าว หล่อสวยดูดีกันมาก และชุดเจ้าสาวเรียบหรูมากเลยทีเดียวค่ะ และต้องบอกเลยว่าในวันที่ ยี่สิบสอง ธันวานั้น ชุดเจ้าสาวยังคงความเรียบหรูไว้เหมือนเดิมค่ะ ล่าสุดคุณนกพี่สาวแท้ๆ นกนภาวิไลของโน๊ตวิเศษ ได้เคลื่อนไหวครั้งแรก หลังน้องชายแต่งงานกับแพทริเซีย โดยได้โพสต์ระบุข้อความว่า Another one of my happiest day ถ้าป๊าอยู่ คำที่พวกเราชอบพูดกันบ่อยๆ ป๊าคงมีความสุขมากๆ ที่ได้เห็นโน๊ตเริ่มบทบาทใหม่ของชีวิต ปีหน้าตามสัญญา ขอหลานน่ารักน่ารักให้ป้านกเพิ่มด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ